พิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาบูชาธรรมพระมงคลเทพวุณีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารโครงการธรรมยาตราปีที่11วันเสาร์ที่21มกราคมพุทธศักราช2566 การทำรงปณิธานสืบสารภารกิจธรรมยาตราในปีที่11ดำเนินงดงามนำความเป็นสิริงมงคลมาสู่ผืนแผ่นดินไทยผสานทุกดวงใจมายังผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์อนุสรสถานลำดับที่4วัดโบสถ์บนบางคูเวียงจังหวัดนนทบุรีร่วมสืบรับวิถีทางอันประเสริฐของพระผู้ปราบมารณสถานที่เกิดด้วยกายธรรม ในพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาบูชาธรรมพระมงคลเทพุณีสดจันทัสโรพระผู้ปราบมารน,นำมหาชนเข้าสู่ช่วงเวลาอันเป็นมงคลเพื่อทำรมพระพุทธศาสนาประกาศถึงมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ของพระผู้ปราบมารที่ท่านได้วางชีวิตเป็นเดิมพันค้นคว้าจนค้นพบคำว่าธรรมกาย ให้หวนคืนมาเป็นแสงสว่างให้แก่ชาวโลก ณผืนแผ่นดินแห่งการบรรลุธรรมนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งมหากุศลโดยพระเดชพระคุณพระอุดมสิทธินายกรองเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีเจ้าอาวาสวัดบางอ้อยช้างเมตตาเป็นประธานสงฆ์พร้อมด้วยพระมหาเถระและคณะพระธรรมยาราร่วมประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์และได้รับเกียรติจากคุณธนวัต์วัฒนวงศิง ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มง,งานบริหารงานปกครองอำเภอบางกรวยเป็นประธานฝ่ายคราวาสพร้อมด้วยคุณพรประสิทธิ์เจษดาพัทรคุณรองนายกเทศมนตรีตำบลปลายบางคุณสมนึกเมฆฉิมกำนันตำบลบางคูเวียงและพี่น้องประชาชนชาวบางคูเวียงรวมทั้งพุทธศาสนิกชนทั่วโลกร่วมประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ ในการนี้ท่านประทานสงฆ์ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาย้ำเตือนกุศลศรัทธาให้งอกงามอย่างลึกในใจพุทธบริษัทการลดเว้นจากความชั่วตุจริตทั้งหลายทั้งปวงการบำเพ็ญความดีให้บริบูรณ์เพียบพร้อมและการรักษาใจของตอนนั้นให้บริสุทธิ์ หางจากกิเลสเครื่องสมองนี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์สรงสั่งสอนและหลวงปู่ก็สั่งสอนพระสงฆ์ทั้งหลายท่านมาธรรมญาตาก็ถือว่าเป็นการขัดเกลาเป็นการฝึกตนและเป็นการสร้างเสริมบุญบุญสลวนอีกด้วยขออนุโมทนากับพระสงฆ์กุลบุตรซึ่งบวชอุทิศในพุทธศาสนา 1,139รูปที่ท่านมีวิริยะอุตสาหะบำเพ็ญธรรมเพื่อเป็นเนื้อนาบุญแก่ญาติโยมทั้งหลายในขณะนี้ความงามพร้อมนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยากและขออำนาจคุณความดีทั้งปวงนี้จงเป็นเพร,ราะปัใจจัยให้ญาติโยมทั้งหลายในที่นี้ได้เห็นธรรมและที่สุดให้ได้บรรลุธ,ธรรมตามที่ เราทั้งหลายได้ตั้งใจปรารถนาไว้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเธอสาธุาาโอว่าจากท่านประธานสงย้ำเตือนใจพุทธศาสนิกชนให้หนักแน่นในคุณงามความดีและในห้วงเวลาอันเป็นมงคลน,นี้ พระครูวินัยทรอน,อนุวัตอายุวัฒโนเจ้าอาวาสวัดโบสถ์บนได้วรวมใจพุทธบริษัทกล่าวคำถวายประทีปเป็นพุทธบูชาก่อนที่ท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะพระมหาเถระจะได้จุดประทีปโคมเอกจุดความสว่างสวัยเป็นปฐมฤเริ่มตามด้วยคณะประธานคณะเจ้าภาพและผู้มีบุญได้จุดประทีปโคมธรรม จุดต่อแสงแห่งธรรมจากดวงใจสู่ดวงประทีพถวายเป็นพุทธบูชาบูชาธรรมพระมงคลเทพุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารน้อมอารัธนาพุทธบาร,รมีและบาร,รมีแห่งมหาปูชนียาจารย์นำชาวโลกไปสู่ความดีงามด้วยรัตนะภายในที่สว่างสวัยเรืองรอง แสงจากเปลวประทีปทรงสว่างกลางดวงใจพุทธบริษัทนับเป็นมงคลยิ่งที่ได้มารวมใจหยุดนิ่งนะแผ่นดินที่ท่านได้สละชีวิตเป็นเดิมพันจนได้บรรลุธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและนำมาสั่งสอนด้วยปรารถนาให้หมวลมนุษยชาติได้รู้แจ้งเห็นจริงเพื่อขจัดกิเลสอาสวะให้สิ้นไปจากดวงใจ ในช่วงเวลาอันล้ำค่าท่ามกลางพลังศรัทธ,ธาเนืองแน่นพระครูปลัดสุวิทย์สุวิชชาโพผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้เมตตาถ่ายทอดปณิธานของพระผู้ปราบมารซึ่งการค้นพบวิชาธรรมกายของท่านคือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่เป็นหนทางที่จะนำชาวโลกไปพบกับที่พึ่งอันประเสริฐซึ่งจะนำไปสู่การหลุดพ้นได้อย่างแท้จริง ระที่แ่งธรรมนำดวงใจพุทธบุตรธรรมญาตราได้ตามตรึกระลึกถึงพระผู้ปราบมารด้วยความเคารพเลื่อมใสขับเน้นแผ่นดินและผืนน้ำให้งดงามมุ่งหมายบูชาพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้สละชีวิตนำวิชาธรรมกายหวนคืนมาสู่โลกหยุดเป็นตัวสำเร็จกลางกาย เป็นจุดสำคัญหมายสู่เป้าตัวสมมุติถูกมาลายสลายหมดสำเร็จพระพุทธเจ้าเสด็จเข้านิพพานเกษตร